<laughs> จนล้านเบิดพี่น้อง
ลูกมันลายเลยนี่
สบายดีพี่น้อง วันนี้สิพากันเข้าป่า ไปหาเก็บฟืนก่อน เอาแล้วก็ผู้ผู้ยากข้างล่างพูด เฮ้ย แล้วก็ตะกล้องเนาะ บ่มีฟืนดังไฟพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเข้าป่า อ่ามาส่งน้องคิงแล้วก็แม่แล้วก็น้องเคินเพิ่นมาหาฟืนมาเก็บฟืนพี่น้องแต่เฮาก็เอานี่จักนี่มา สิมาตัดฟืนฟืนดังไฟพอดีมันเบิดเลยเด้ ก็เลยว่ามาตัดอีกเทื่อนึง แม่นสิตัดอ่าไม้บกหั่น สิมาตัดเอาแถวนี่เพราะว่าสุดก่อนเนี่ยเฮามาตัดแถวนี่เลยสุดก่อน อันนี้ผู้ มาเลยเด้เพิ่น นี่
มัด
โอ้บรรยากาศอยู่ป่าเย็นดีขนาด แต่กล้องเนี่ยมื้อนี้ผู้นี้ได้เป็นแต่กล้องเนี่ยน้องเคินเพิ่น จักแนวใดดอก เพิ่นถ่าย นี่ผมก็ไปตัดเมื่อวานเนี่ยอู้ตัว ตัดหา <laughs> จนโลด <laughs> จนล้านเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> มีบอกมีบาปอีกได้ตัดอะเด้ ปานนั้นบ่อยากให้ตัดอยู่เฮือนอยากไปตัดอยู่ห้าน เออ อยู่หันก่อนก็ได้ อยู่หันก่อนก็ได้ แต่หน้ามอดอก ออกไหมจะไปไปอยู่ท้อยเอก โอ้ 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 โอ้ย อืม นี่
เกมมุดจงเมือง
แกมืดซองนี่บนหูดังโลดนี่ โอ้ อา
เจ้าว่าอยากตุ๋ย <laughs> แต่นะ
โอ้ โอ้ โอ้ตัว อืม เก็บมืดหอดอันนี้ หอดกระมับนี่เบิดซองเบื้อง เบิดซองข้าง โอ้ สิปากสิเว้าก็ยากแหละบัดนี้ ไปไสบ่ได้แหละบัดนี้แนวนี้ โอ้ มือกับพ่อมือพี่น้องเอ้ยเต็มมือ ถึกอ่า แตนแตนอ่าแม่บักใหญ่นี่หังบักใหญ่อยู่นี่ดึงไม้อยู่หั่น โอ้ อืม โอ้ย
อะไรปิ้ง
อิดมันมีสองหางหางหนึ่งอยู่พุ่นหางหนึ่ง
อะไรปิ้งเลย เอ๊ะตอนแนมอยู่แต่
หางหนึ่งอยู่พุ่นหางหนึ่ง อันนี้มันอยู่บนนี่นี่ บนจักนี่รถนี่ เขาดึงไม้บนนี่ เดี๋ยวหางมันอยู่เทิงนี่ โอ้ฮะ
ติ
เออหางบักใหญ่เนี่ยอยู่เทิง โอ้ เดี๋ยว หางบักใหญ่ พูด แม่ลายแม่จนอ่า เป็นรอยป้ายโต้พุ่นแหละแม่มันหัน
โอ้คันสุดคันแม่จะเว้าอยู่ว่าเออ
แม่มันเป็นรอยพุ่นแหละดึงไม้ตัวนี้ดึงไม้จิกนี่ เออ อืม เจ็บเมิดกระมับนี่สิกินข้าวได้บ่น้อ โอ้
เจ็บโดนร่องขนาด ครับตี
ไปอินเกียเลยอาจารย์
สาวมวยกับ สาวมวยกับตาบางไหนเศร้าหัวอ่ะ
บนมือนี่เต็มเลยมันแม่มันลายมันมาหุ้มบาดเดียว อันนี้บนดังนี่หนึ่งนี่บนนี่สาม เบิดซองนี่ ทางหน้านี่สามโหลดมันเห็ด
แอนเดมตัวแม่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 
เจ้าว่าอยากคุย
แม่โป้ปะ
โอ้
ยังซี
เปิดบัดนี่ถ้าติดตามเบิ่งอาการเด้อพี่น้องอันนี้ดังนี่ซ้ำนี่เลยตอนนี้มัน
เฮาซีโบท็อก
โอ้โคตรเจ็บเลย มืออื่นว่าสิไป หาเลาะ ถ่ายคลิปก็บ่ได้ไปเลยเนี่ยเนี่ยเอ้าจับกล้องเพิ่นๆบ่คิดพี่น้องบ่เห็นมัน งานนี่เจ็บโต้ฟรีเลยนี่ มันเฮ็ดเส้นเฮาคัก จูดมันโลดแนวนี้ จูดมันทิ่มโลด เฮ็ดมันก่อนพี่น้อง เต็มดังเลยมันเห็ดนะ
เนี่ยเป็นพ่อพอ
นี่ โอ้
เจ้าจบ
เห็ดค่อยคักกู ตอดยังบ่ตอดมาตอดดังมันหมดหมดแล้วหาเพิ่มหาเพิ่ม ไม่อยู่บ่วะอันนี้ เครือ เครื่องนี่คักอยู่ดอกหุ่มใส่บาทหนึ่งนี่เบิด ตายยกฟูงโลดเห็ดมัน สมกับมันเห็ดค่อย มาเกินมา
อืม
มาโลด
อืมหลับ
นี่ นี่กับข่อยบ่ เองบ่ เป็นได อืม นี่แม่มันยากนี่
อืม
เวทแบบนี้เอา เอามันมองนี่แหละ อืม ยัง ยับออกไว้เจ้าไปเอาห้างมันก่อน
อืม ว่าใช่อีอ้วนจะดูอีดันหรอนะ
แม่มันลายเลย
เออเออเออทูทูว่าไงโห
นั่นเลยบ่
อืม
นี่ไข่มันนี่เข้า
อืม
สมกับมันตอดดังค่ะ โอ้
แม่ลบบังตีเดะอะกูคว้างได้คว้างเดะ
ดังจนโปเห็นโปบ่
แดงเบิด
แดงเบิด โอ้ ลูกมันลายเลยนี่
เล่นอ่ะไปต่ออะไรกันเลย
ต้องพูดต่อ ต้องพูดอันจับเจนนะจ๊ะ
โอ้ มันตมันต้องมีตัวตายแหละ เอ้ ข่อยบ่ได้เฮ็ดเจ้าจะเฮ็ดข่อย กินข่อยมันก่อน อันนี้ มันตอดเนี่ยระดับว่า เป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์กว่ามันสิดีนี่
ฮันเนี่ยติลีลอกอน
เจ็บฟรีงานนี่
มีจะพกกีดตัว
แก้แค้นล้างแค้นมันเลย สมกับเจ็บโต ในลูกมันพร้อม
อืม
เขาได้รับความบาดเจ็บย้อนมันอีก กาสิเจ็บโตย้อน เลยบ่ไปบ่มามื้อนี้ ตัวนั้นตัวนั้นก็เลยสิบ่ได้ได้อหั่น
ยักบ่ต่อ
ได้บ่
ไอ้ยักบ่ต่อล่ะ
เออเอาจักหน่อยพี่น้อง นี่แหละมื้อนี้เจ็บโตฟรีนี่ ถึกอันนี้มันสามโตสามแม่ตอดบนนี่แม่หนึงแหละนี่ เบิดสองมันหุ้มใส่หน้ามือเฮากำลังดึงอันนี้ดึงใหม่นี่ ผู้ไม้โตมันยืนนั่นแหละมันยืนขึ้นนั่นแหละ ดึงไม้จิกมันหักครึ่ง ก็เลยว่าโอ้ เจ็บบัดนี้แต่งดังดังเสื่อมถ้าเบิ่งนี่มือแรกมันสิใหญ่ส่ำใด เพราะว่าแนมอันนี้ปิดเบิดแหละตานี่ก็เบิ่งคักแหละ บ่เห็นแหละมือแรกนี่ ไป หาฟืนต่อบัดนี้ เอาฟืนต่อ
มีไข่ ห่างดี คันอี
อยู่
มัน
ห่างเออ
จะเออ
เป็นแนวนี้แหละยามนี่ มันบ่หลายดอก ยามฝนหันหลายแม่มันหลาย
จะหลับหู ใช่เนี่ย
นี่แหละ ขึ้น
<laughs>
ข้างไหนอ่ะ
อ้าวเขาท่าโกงของสำนึก
เนี่ยสมองคืนโตด้วย
มัดมัดนี้ รถลาก มันตรงแนวนี้เลย
เซเนกู
โอ้
เอ๊ะสมองเลยแต่ที่เบิก
เอ็ไม่ต้องมัวแต่แล้ว
ไหน
เอ๊ะ เอ๊ะ ช่วยช่วย
โอ้ยมวยตื่นดู
อีดูฮิเกตเลย
กัน บ้าดูแล้วจะได้ตัวอาตาจะแล้ว
ดูฮิเกตเลย
จะ จับเกตเองไงจับเกตประตูแล้วไปอาตาตู้จะปลิกูเตะ
เฮ้ยจะขึ้นไปเหยียบอยู่เทิงให้คอยแน่
โม ยันตกนะ
เอาคอยสิขึ้นไปเหยียบจะดึงแม่นี่
อาดึงจะแห้งเหรอ
เออคอยสินี่จะดึงข้างไว้เลย
เอ๊ะ
เจ้านั่งลงตี้
เอ็นั่งลงซะดูเอ๊ะ โอ้ นั่งลงถึงง่ายบ่ขึ้นมึงสินั่งลงแนวใด
สมองในหยิบค่ะ
เอาดึง
เออ
ดึง
ยัง
ดึงง่ายๆ
ดาวซ้ำแน่
มันยังย่านอยู่นี่ ดึงไปอีก
ได้
มาดูลูกก็เซงไง
ต้นน่ะ
เออดูเฉย
ดาวจะดาวซ้ำแน่
เบิ่งกลับมาคืนได้ส่ำใดถึงบ่ ถึงบ่
แม่
บ่ถึงซับ จะดึงได้ส่ำนี้อีกบ่ แต่ยาคันมันเหียจะรับผิดชอบ
ถ้าพระพุทธเจ้าเบิ่มรถปนิสามรับผิดชอบ
เจ้าเก็บ
ใจเบิ่มรถปนิสรับผิดชอบ แม่ซ้ำแน่สุดกาดเลย
อันนี้รถละของแท้ จะรับโกถูก
ของปลอม
ปอนแน่ระดสิ่งเลย
อืม
กว่าบหัดบหัดโปรพื้นเขินใกล้บอกกำลังมันจู แต่ยังตึกรถสิ่งเอเตโปรพื้นที่กินดูแต่ข้าเป็นปะแน่บอกนะเอ็งติปะแน่ติปะแน่เต เตเราบ่ดูเขินน้ำจู แต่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 คำตีปะแน่เต แต่การดอกไว้บ้องไป หันให้ดอกไว้ ให้ดอกไว้ ไป
อ่ะแบบนี้ มันสิตกมันสิเหียบ่ ตกมันก็ต้องมีคนเก็บ <laughs>
ไพ่สิเก็บ
คือสิบ่ตกดอกตามเบิ่ง เม็ดบ่เกิด อืม
ดังซ้ำเนเนปึกซ้ำงายดีมิ คันดาวซ้ำเนนะติ
ฮะ มันเอาลงเอาคืน เอาลูก เก็บเขาดี
ปิดโห ปิดโห
เออ
ปิดโห
วันหมดตามเลย
ปิดเยอะ บ๊ายบาย
ว่าว่าโอเคเนาะอันนี้เอาลงวางนี่นี่เอาลงวางนี่บนโฮมคามนี่โอ้ยท้ายของไงตัว
<laughs> ซื้อดังมา
เมื่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดังจนโป้นี่ถึกแตนตอดเลยงานนี่
บ่ยาก นุ่งคักบัดนี้ดื่มดื่มดื่มปั๊บมักสิบ
โอเคบ่ ไปเติมดังมาใหม่คักบ่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยซ้ำนี่แหละได้ฟื้นมื้อนี้ถือว่าหลายขาบเติบอยู่ดังได้โดนเติบ
เออ
ดังไฟ
<laughs>
เป็นใดดังค่อยเป็นใดนุ่มขึ้นบ่เป็นใดบ่ขาดคิดนี่มือก็นุ่มขึ้นนี่ไข่ขึ้นอันนี้ก็ต้นแรกนี่อาว่าสิใหญ่มีแหละซ้ำพี่เขาว่านี่เสื้อโลดมื้อแลงมันตอดบ่นี่โลดนี่นี่นี่เบิ่งห้อยก็ได้นี่เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเบิ่งห้อยตัวมันเป็นสีแดงๆโลดได้เบิ่งเห็นบ่ห้อยมันฮะมันเป็นสีแดงๆโลดตอดยังบ่ตอดตอดดังแล้วมันคำสิเว้าเอามื้ออื่นสิบ่ได้ไปไสแหละว่าดังไข้ขึ้นมือก็อันนี้นุ่มขึ้นขอบคุณพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมมาติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดมาบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางภายในและก็ต่างประเทศขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ